ไปเริ่มกันเลยไหมคะนะคะกับข่าวของนายกค่ะที่บอกว่าเจอดราม่าหลังจากเปิดงานภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันแรกค่ะที่มีการโครงการนำร่องภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วก็เปิดประเทศนำนักท่องเที่ยวเข้าสู่บ้านเราเมื่อวานนี้แล้วก็ถือว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาพอสมควรเลยทีเดียวค่ะมันมีหลายเรื่องค่ะที่เกิดขึ้นนะคะในงานของเมื่อวานนี้ที่ดราม่าเกิดขึ้นกับนายกเขาบอกว่ามีหลายดราม่าด้วยกัน
ครับ ครับ ใช่ เมื่อวานนี้ต้อง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่านนายกเนี่ยมีคำพูดนะคะเรื่องของปราสาททราย
ครับ อา ถูกต้อง
หรือจะเป็นเรื่องของว่าไปนั่งเอ๊ะสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กันหรือไม่
อาเขามีคลิปด้วยนะครับ
เออเออมีมีว่าอะไรคะ
วันนี้เขามีคลิปด้วยนะครับ ในส่วนของ
เออ
อ่า เพราะว่า drama ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นถึง สาม drama เลย
ใช่ค่ะแล้ว
เมื่อวานเนี้ย อันนี้เรื่อง
แล้วก็ยังมีที่บอกว่าไปนั่งอยู่ริมหาดไปนั่งอยู่ริมหาดแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเรามีเรื่องนี้มาชี้แจงแล้วมาบอกเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกหลายเรื่องค่ะไปเริ่มกันที่เรื่องของดราม่าที่ไปพูดกันว่าเรื่องของปราสาททรายกันก่อนทำไมมันถึงเกิดข้อความนี้คำนี้ขึ้นมาได้เพราะว่าช่วงหนึ่งของการเปิดโครงการค่ะคุณผู้ชมคะหรือในชื่อโครงการฮักไทยฮักภูเก็ตเนี่ยแหละค่ะท่านนายกนะคะมีการบอกค่ะว่าในเวลานี้คนเราต้องการกำลังใจตนมาติดตามภูเก็ตนะคะโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ในฐานะที่ภูเก็ตเป็นจังหวัดนำร่องเพราะถ้าทำสำเร็จเราก็พร้อมที่จะเปิดการท่องเที่ยวในอีกหลายๆจังหวัดเราต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยเฉพาะภูเก็ตที่มีผู้ประกอบการจำนวนมากตนอยากให้ภูเก็ตเป็นปราสาททรายเพราะขึ้นต้องด้วยแซนด์บ็อกซ์ที่เราก่อสร้างมาด้วยกันแล้วก็ยังบอกต่อด้วยนะคะว่านายกตีความคำว่าแซนด์บ็อกซ์เท่ากับปราสาททรายมันก็เลยเกิดดราม่าว่าเฮ้ยมันกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์นะคะทั้งๆที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะไอ้คำว่าแซนด์บ็อกซ์เนี่ยถ้าเกิดแปลเป็นไทยจริงๆแล้วมันคือคำว่ากระบะทรายไหมนะคะและหลายคนก็เอามาพูดว่าแล้วปราสาททรายอ่ะมันใช่หรอแล้วปราสาททรายเนี่ยมันมีความหมายที่ฟังแล้วมันดูไม่ดีหรือเปล่าเพราะว่าทรายเนี่ยมันไม่แข็งแรงแข็งแกร่งนะถ้าเกิดว่ามันโดนคลื่นพัดพังถล่มเนี่ยมันก็พร้อมจะพังได้ทุกเมื่อ
ใช่ ถูกต้อง ครับ อา ครับ ครับใช่
ใช่ไหม เออเรื่องนี้แหละค่ะก็เป็นเรื่องของของคำว่าเป็นที่มาของคำว่าปราสาททรายทีนี้อีกดราม่าหนึ่งดราม่านี้คุณผู้ชมดูคลิปไปตามเรามันมีคลิปที่เป็นภาพเจ้าปัญหาค่ะท่านคือเป็นภาพของเหล่าบรรดาเอ่อท่านนายกแหละแล้วก็คณะที่ติดตามแน่นอนว่ามีคุณอนุทินด้วยคุณผู้ชมจะเห็นว่าคุณอนุทินใส่เสื้อสีขาวนั่งหันหลังท่านนายกก็คืออยู่ฝั่งซ้ายของคุณอนุทินเห็นไหมแล้วก็มีหัวเราะสวนเสเฮฮากันประเด็นคือไม่ใส่แมสตรงนี้แหละค่ะแล้วก็หลายคนก็บอกโอ้โหแล้วก็นั่งติดกันเลยเกินชมวิวสบายใจทั้งที่มีประกาศห้ามรวมตัวกันให้รักษาระยะห่างป้องกันไม่ให้ติดโควิด
ครับผม อืม อืม ครับผม
สิบเก้า แต่ทำไมถึงมีภาพแบบนี้หลุดออกมาได้
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าคนเขาก็เลยเอาไปวิพากษ์วิจารณ์กัน
ครับ
พอไปวิพากษ์วิจารณ์กันมันไปเกิดแฮชแท็กอันหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าเป็นแฮชแท็กที่เรียกว่ารัฐบาลฆาตกร
อืม อืม
ทำไมรู้ไหม
แรงนะ
พอเขามองว่าเฮ้ย อันเนี้ยมันคือการที่แบบคุณทำให้เชื้อมันแพร่ออกไปหรือเปล่า
ครับ อืม
และไอ้ที่คุณบอกคุณมีมาตรการที่จะป้องกันน่ะแล้วทำไมถึงมาแบบเออเขาเรียกว่ากาดตกกันซะเอง
อาใช่หรือเปล่า
แต่เรื่องนี้เนี่ยมันมีการชี้แจงจากคุณอนุทินมาวันนี้แต่เรื่องนั้นของคุณอนุทินเดี๋ยวเราจะพักไว้แป๊บนึงก่อน
ครับ อืม ใช่
ไปดูดราม่าอีกหนึ่งเรื่องของท่านนายกค่ะคืออะไร
คือเมื่อวานเนี้ยนอกจาก สอง drama นี้แล้วนะใช่ไหมครับ
เออสองดราม่านี้
ที่มัน ที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยแน่นอนแหละมันมีอีก
เออ
drama หนึ่ง
อืม
คือนักข่าวเนี่ยเขาได้ไปทำข่าวในพื้นที่
อ้าวแล้วไง
แล้วเขาก็เลยไปสัมภาษณ์นายก
อ้าวก็แล้วไงล่ะ
เพราะว่า อะ มันเป็นเรื่องปกติที่นักข่าวต้องสัมภาษณ์นายก
อ่าอ่าอ่าถูก
แต่ว่านักข่าวเนี่ยเขาก็สัมภาษณ์ถึงประเด็นที่ว่า เอ๊ะ ทำไมนายกถึงยัง ถึงยังไปอยู่ เพราะว่าทั้ง ๆ ที่ตอนนี้เนี่ย ทางด้านของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดเนี่ย ตอนนี้มันยังเป็น New High อยู่
คือจะบอกว่าในสถานการณ์ที่กรุงเทพมันก็ยังแย่อยู่แต่ทำไมยังเดินทางไปเปิดโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ถูกไหมเขาจะหมายถึงอย่างนี้
เออ ถูกต้อง ถูกต้องใช่ ๆเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
อ
ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยมันเขยิบมากขึ้นเรื่อย
ืม ใช่นะคะ
ๆ นะครับคือมันไม่ได้มัน มันไม่ได้น้อยลงไปเลย
แล้วก็วันนี้ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยทะลุแล้วผู้เสียชีวิตก็ทะลุเช่นเดียวกันแต่เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตรงนั้นทีนี้เนี่ยพอกลายเป็นว่าพอเอ่อในส่วนของ
อืม ถูกต้อง ทะลุอีกเช่นกัน พอเกิดดราม่านี้
ผู้สื่อข่าวไปถามเขาบอกมีจังหวะว่าเอ๊ะนายกเขาพยายามไม่ตอบหรือเปล่า
อา ใช่
เออหลายเรื่องทีนี้ก็เลยกลายเป็นดราม่าขึ้นมาว่าเหมือนทำท่าจะเดินหนีนักข่าวพอเจอคำถามนี้แล้วก็ทำท่าหงุดหงิดด้วยโบกมือบายบายเป็นสัญญาณว่าไม่ตอบนะ
อืม อา แต่ปกติท่านนายกเขาก็เป็นคนอารมณ์แบบนี้
อ่า
เป็นคน
คือคือเราก็ไม่รู้แหละว่าอาจจะไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นก็ได้
อย่างงี้ไง ใช่ เขาอาจจะไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นก็ได้
เออ
เพราะด้วยความว่า คาแรกเตอร์ของท่านนายกไง
เออนะนะนะ
เออ ถูกไหม นักข่าวก็ไปจี้ท่าน จริง ๆ ท่านไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นหรอก ท่านแค่เอ่อ
อืม
เป็นคาแรกเตอร์ของท่านเฉย ๆ
WeR News ข่าวในมือคุณ